เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า กระผมอยากบวชครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปบวชที่ไหนดี เจริญพรคุณโยม วัดในประเทศไทยเราเองก็มีถึง สามหมื่น กว่าวัดเนี่ยนะ ก็เลือกว่า หนึ่ง เอาวัดที่สะดวก แต่ว่าอันที่สองคือต้องเลือกวัดที่ว่าเมื่อบวชแล้วเนี่ยมีพระอาจารย์ให้การอบรมสั่งสอนอย่างใกล้ชิด วัดก็เหมือนกับโรงเรียนแหละ แต่เป็นโรงเรียนสอนศีลธรรม เราจะไปเรียนหนังสือก็ต้องเลือกโรงเรียนที่มีครูบาอาจารย์ที่ท่านอบรมสั่งสอนอย่างจริงจัง ไม่ใช่เข้าโรงเรียนไปแล้วปล่อยนักเรียนตามสบายอยากเรียนก็เรียนไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียน แล้วก็ให้เดินไปเดินมาเดินเล่นในโรงเรียนทั้งวันตกเย็นก็กลับบ้าน อย่างนี้ไม่ดี งั้นบวชแล้วเนี่ยต้องได้รับการอบรมอย่างใกล้ชิดเคร่งครัด ถ้าไม่ทราบจะบวชที่ไหนเนี่ยนะ ก็มีโครงการบวชพระแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยเนี่ยปีละสองครั้ง ภาคฤดูร้อนประมาณเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยประมาณสองเดือน ส่วนภาคพรรษาก็ประมาณสี่เดือน เลือกเอาคุณโยม มีการอบรมอยู่ประมาณหลายร้อยวัดทีเดียวทั้งประเทศ เราไปดูว่าที่ไหนที่สะดวก อบรมในโครงการนี้แล้วแล้วก็ตั้งแต่เช้ามืดตีสี่ครึ่งก็ตื่น แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิเช้าบิณฑบาต สายก็นั่งสมาธิ บ่ายก็ฟังเทศน์ฟังธรรม กลางคืนก็สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิฟังธรรม อย่างนี้เนี่ยใช้เวลาอย่างคุ้มค่าทุกวันตลอดระยะเวลาการอบรม ถือว่าเป็นการบวชที่มีผลใหญ่ มีอานิสงส์มาก ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เจริญพร